สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ใกล้เวลาการแข่งขันแมตช์สำคัญของทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเราเข้ามาทุกทีครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเพื่อจะนำ ทีม ต่างๆในเอเชียของเราเนี่ยไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับปี 2026 ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการแข่งขันรอบที่ 2 นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนณสนามกีฬาเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียมนะครับเมืองเซินหยางประเทศจีน ซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาครับไทยก็แพ้ไม่ได้จีนก็แพ้ไม่ได้ครับ ใครแพ้นี่โอกาสตกรอบมีถึง 80-90% เลยนะครับในแมตช์นี้ ก็ถือว่าทีมชาติไทยมาครั้งนี้นะครับมีการเตรียมทีมผมคิดว่าดีกว่าทุกครั้งนะ ในการฝึกซ้อมในการรวมทีมและเราก็ได้ตัวผู้เล่นดีๆเสริมเข้ามาถึงแม้ว่าเราจะขาดตัวผู้เล่นสำคัญ ทางด้านวิงแบ็กฝั่งขวาก็คือ นิโคลัสมิเคลสันไป แต่เราก็มีตัวผู้เล่นทดแทนเข้ามาครับ เข้ามาพอสมควรเพราะว่าอิชิเองก็คงปรับเปลี่ยนแผนการเล่นในการพบกับจีนครั้งนี้ ทีมชาติจีนเองนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวผู้เล่น พอสมควรนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ หลายคนครับมาถอนตัวเอาเมื่อกี้ก็มีฮะ มาถอนตัวเมื่อกี้ก็มีแล้วก็ยังมีตัวผู้เล่นที่ติดโทษใบเหลืองใบแดงอีกนะครับเป็นตัวผู้เล่นสำคัญด้วยก็คืออูเล่นะครับไม่สามารถจะลงช่วยทีมได้ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยผู้เล่นหมายเลข7อูเล่ของจีนเนี่ยก็คือซูเปอร์สตาร์ ตัวทำสกอร์เขาครับเขาคือดาวซันโว ลงแข่งขันเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้เป็นกอบเป็นกำครับประตู เพราะเขาเป็นตัวผู้เล่นที่สามารถแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ดีด้วย ดังนั้นนะฮะเขาโดนแบนในแมตช์ที่เจอกับเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นผลดีกับทีมชาติไทยที่เราจะได้ เล่นในเกมที่ไม่กดดันมากนักนะฮะแต่ก็ยังไม่เสมอไปครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมชาติจีนนะฮะได้เพิ่มผู้เล่นชาวต่างชาติที่เป็น ผู้เล่นบราซิลนะครับโอนสัญชาติเข้ามาอีกหลายตัวครับ ทำให้เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการแข่งขันกับเขาโดยเฉพาะแข่งขันในบ้านเนี่ย ผู้ชมกว่า 60,000 คนนะครับจะเข้ามากดดันเรา แล้วก็ผู้ชมของจีนเนี่ยก็มีความหวังอย่างยิ่งในการผ่านเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายของทีมชาติจีนเขาด้วย เพียง การผ่านเข้ารอบครั้งนี้นะครับก็จะสามารถสร้าง กำลังใจแล้วก็สร้างศรัทธาให้กับแฟนบอลเขาขึ้นมาบ้างหลังจากที่เขาผิดพลาดนะครับ หลังจากที่เขา ไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาเอเชียนคัพฟุตบอลเอเชียนคัพที่ผ่านมานะครับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเขาตกรอบมาครับ เป็นการแข่งขันที่มีผลที่ ไม่เป็นที่พอใจกับแฟนบอลชาวจีนนัก แล้วก็แมตช์ล่าสุดก็คือ ก็ไปเสมอกับสิงคโปร์อีกนะครับ1แมตช์ทำให้เกิดอาการ ไม่พอใจอย่างยิ่งครับสำหรับแฟนบอล ชาวจีน รวมทั้งนักเตะเองครับ นักเตะในทีมก็รู้สึกไม่พอใจผลงานตัวเอง อันนี้แหละครับเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะกดดัน จริงๆแล้วครั้งนี้เนี่ยทีมที่กดดันเนี่ยไม่น่าจะใช่ทีมชาติไทยนะครับ ทีมที่ถูกกดดันที่สุดตอนนี้คือจีน เพราะว่าเขายังมีแมตช์ที่เครียดรอเขาอยู่นะครับในวันที่ 11 หลังจากจะแข่งกับเราวันที่ 6 แล้ววันที่ 11 เขาต้องบินไปแข่งกับ นะครับเบอร์ 3 เอเชียครับ ทีมชาติเกาหลีใต้ที่กรุงโซลนะบุกไปเยือนเกาหลีหลังจากที่เขาพลาดท่าพ่ายแพ้เกาหลีไปเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ย3-0 แพ้คารังครับ ครั้งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทีมชาติจีนมีแรงกดดันอย่างหนัก 2 แมตช์ในเดือนนี้เขาจะเจอทีมชาติไทยครับ ถึงแม้ว่า ranking เราจะต่ำกว่าอยู่อันดับ 101 เขาจะอยู่ที่อันดับที่ 88 ของโลก แต่ ranking ตอนนี้เนี่ยมันชี้วัดอะไรยากครับ เกี่ยวกับการแข่งขัน เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติจีนเนี่ย มี ranking ไหลลงครับ ส่วนทีมชาติไทยเราเนี่ยมี ranking เพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้นเยอะด้วยทีมชาติไทย แล้วก็อยู่ในช่วงที่ทีมชาติจีนเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายนักเตะนะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บอย่างที่ผมพูดในต้นคลิปแล้ว มีทั้งติดใบเหลืองใบแดง นะครับ มันมีหลายเรื่องครับที่รุมเข้ามาแต่ก็ยังโชคดีที่ได้โค้ชระดับเอเชียคือบันโกอีวานโควิดโค้ชชาวโครเอเชีย ซึ่ง นะครับมีประสบการณ์ในระดับเอเชียมาเยอะครับ เป็นอดีต กัปตันขออภัยฮะเป็นอดีตกุนซือทีมชาติโอมานนะครับ แล้วก็ทำให้ทีมชาติโอมานเล่นดีขึ้นแต่ทีมชาติโอมานก็ไม่มีผลงานที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานแบบปานกลาง แต่รูปแบบการเล่นของโอมานก็ดีขึ้นเยอะครับตั้งแต่อีวานโควิดไปคุม การพบกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับทีมชาติจีนเองเนี่ย นะครับ ก็คงจะเป็นการจัดตัวผู้เล่นนะเป็นการจัดตัวผู้เล่นอย่างเต็มสูบแล้วครับที่จะเจอทีมชาติไทยเพราะว่าเขาหวังชัยชนะ นะครับก็น่าจะมีตัวผู้เล่นที่เป็น ตัวโอนสัญชาตินะครับผู้รักษาประตูยานจุนหลิงนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นชูเจินจี้แล้วก็ไทอัสบาวนิงนะครับอันนี้เป็นตัวโอนสัญชาติชาวอังกฤษนะครับ ก็มี คุณแม่นะน่าจะเป็นคุณแม่นะที่เป็นชาวจีน แล้วก็แบ็คขวาก็น่าจะเป็นเกาซุนยี่แบ็คซ้ายน่าจะเป็นหลิวหยาง มิดฟิลด์นะครับก็จะเป็นหวังซังหยวนนะครับแล้วก็เกาเทียนยี่ ส่วนตัวรุกนะครับทางด้านปีกขวาเนี่ย ก็เป็นน่าจะเป็นตัวผู้เล่นโอนสัญชาติอีกคนหนึ่งนะครับคือเฟร์นันดินโญ่นะครับอายุ 31 ปี ซึ่งเป็นตัวผู้เล่นสัญชาติชาวบราซิลนะครับ แล้วก็ตัวรุกทางด้านขวาเนี่ยก็มีตัวเลือกหลายตัวครับก็มีทั้งซูเฮาหยางแล้วก็จางโยหนิงนะครับ ก็รอดูว่าเขาจะเอาตัวไหนลง ส่วนศูนย์หน้านะครับก็จะเป็นอารันคาวาโยนะครับอายุ 34 ปี เป็นตัวผู้เล่นโอนสัญชาติชาวบราซิลครับแล้วก็เอลเคซันนะครับก็เป็นตัวผู้เล่นโอนสัญชาติชาวบราซิลเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับคาดการณ์นะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ย เราจะเจอผู้เล่นโอนสัญชาติถึง 3-4 ตัวอย่างน้อยครับในการลงเล่นกับทีมชาติจีน เขาจัดเต็มแน่นอนครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นโอนสัญชาติเหล่านี้เนี่ย เท่าที่ผมดูฟอร์มนะครับที่เขาสลับลงมาเรื่อยๆ จะมีอารันคาวาโยนะครับที่ไม่ได้เห็นฟอร์มนัก เพราะว่าเขามาติดทีมชาติเมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วเขาห่างหายไปครับเพิ่งกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับตัวเฟร์นันดินโญเนี่ย ก็เห็นนะครับในการแข่งขันกับทีมชาติสิงคโปร์เขาก็เล่นอยู่ในระดับกลางๆครับ ไม่ถึงกับเป็นศูนย์หน้านะครับ เป็นตัวผู้เล่นในลักษณะปีกนะฮะปีกซ้ายปีกขวาเขาเล่นทั้งสองข้างเลยครับ เป็น ตัว ปีก แดนรุกนะครับ เป็นตัวรุกทางด้านกาบข้าง เราก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการที่ไม่มีอูเล่ในการลงทำการแข่งขันกับทีมชาติไทย ส่วนตัวผู้เล่นที่ว่าเนี่ยนะฮะผมพยายามที่จะพูดรายชื่อให้ท่านพอมองภาพเห็นเฉยๆแต่การที่เราจะไปกำหนดตัวผู้เล่นหรือว่าคาดเดาเนี่ยผมคงไม่คาดเดาหรอกครับ ที่อ่านมาให้ฟังเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศและภาพว่า เราจะเจอตัวผู้เล่นโอนสัญชาติประมาณนี้นะครับ ว่าเราจะเจอทีมชาติจีนในลักษณะไหน ซึ่งดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะมารวมตัวกันใหม่นะ มันไม่ใช่ทีมเดิมนะครับ ที่จะเจอกับที่เราเคยเห็นเจอกับสิงคโปร์หรือเจอกับทีมชาติเกาหลีที่ผ่านมาเนี่ย ดูจะเป็นทีมใหม่ครับ เมื่อเป็นทีมใหม่มันก็ออกได้2หน้าแหละครับ ก็คือเล่นได้ดีนะครับ น่ากลัวเป็นรูปแบบใหม่ของ โค้ชอีวานโควิดนะครับ ที่เขาใช้แผนการเล่นของเขาอ่ะมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ หรืออีกหน้าหนึ่งก็คือรวมตัวกันไม่ติดนะครับ ไม่สามารถจะประสานเชื่อมเกมกันได้ดีเท่าที่ควร เพราะมันเป็นการรวมตัวแค่ 10 วัน นักเตะที่ผมอ่านรายชื่อมานะครับ ก็จะมีถึงเกือบครึ่งทีมนะครับ ที่เป็นตัวผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาเพิ่งมามิกซ์ผสมกัน เพราะว่าตัวผู้เล่นหลักๆเขาเนี่ย ทั้งเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลทั้งติดใบเหลืองใบแดงเลยครับ หลายตัวเลย ดังนั้นเนี่ยการผสมผสานนักเตะใหม่ครั้งนี้เนี่ย โค้ชบันโกอีวานโควิดเนี่ยถึงขั้นออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะครับ ว่าขอรับผิดชอบในผลแพ้ชนะครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียว <laughs> คุณนะคำนี้นะครับ ถ้าใครติดตามการเมืองเนี่ยอีวานโควิดพูดออกมาแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นการ รวมทีมที่ อีวานโควิดเองเนี่ยเขาเป็นคนเลือกตัวผู้เล่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ได้แค่คาดเดาแหละครับ เช่นเดียวกันกับทีมชาติไทยครับ ยิ่งเป็นแผนการเล่นของโค้ชอิชิแล้วเนี่ยผมไม่พูดเลยว่าใครจะลงเล่นบ้าง เพราะมันจะเกินคาดเดาเราเสมอ เนี่ยมันเป็นประเด็นว่าเวลาอิชิเนี่ยจัดตัวผู้เล่นลงสนามเนี่ยหรือการเรียกตัวผู้เล่นเข้ามาติดทีมชาติเนี่ยมักจะมีประเด็นนะครับ เพราะว่า อิชิเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นใครเลยครับ ว่าเขาคุณเป็นสตาร์ขนาดไหน หรือมีคนชอบคุณมากขนาดไหนเขามองว่านักเตะคนนี้เนี่ยความฟิตพอไหม นะครับเขาตรวจความฟิตกันเนี่ยผ่านไหมถ้าผ่านในระดับที่โอเคนะสามารถที่จะไปเล่นตามแผนเขาได้เขาจับใส่เลยครับ แล้วต้องให้วิ่งได้แล้วดู speed บอลดูวิธีการเล่นต่างๆมันเหมาะกับแผนการเล่นเขาไหมเขาก็จับมาลงเลยครับ เขาไม่ได้ดูว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ มันต้องเป็นนักเตะคนนี้นะที่เป็นสตาร์ที่ ถูกใจคนเยอะๆและต้องมาลงตำแหน่งนี้ คือพูดง่ายๆว่าอิชิจัดตัวผู้เล่นลงเนี่ย นะครับไม่ได้จัดตัวผู้เล่นเพื่อเอาใจแฟนบอลหรือเพื่อสร้างให้เกิดความรู้สึก พอใจให้กับใครทั้งสิ้นเขาจัดตัวผู้เล่นลงตามแท็กติกของเขาเท่านั้นว่าแมตช์นี้เขาแข่งกับทีมชาติไหน นะครับแล้วเขาจะต้องตั้งรับหรือรุกอย่างไร อันนั้นเป็นสิ่งที่อิชิ จัดตามแผนงานเขาอย่างเดียวเลยซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเนี่ยจะต้องเป็นคุณลักษณะใหม่ที่ทีมชาติไทยจะต้องคุ้นชินว่าเราจะเล่นกันแบบนี้แหละ ช้างศึกเราเนี่ยความเป็นทีมสำคัญกว่า ความเป็นช้างศึกสำคัญกว่าตัวบุคคล นะครับ ถ้าเกิดอิชิบอกว่าให้เจชนาทิพย์เนี่ย มายืน วิงแบ็กฝั่งขวาเจชนาทิพย์ก็ต้องไปครับ แต่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะผมถึงว่านะ คือจะต้องทำตามที่โค้ชสั่งว่า อาจจะต้องเล่นแบบนี้แบบนี้สิ่งเหล่านี้นักเตะไทยเราทราบกันดีครับ ว่าจะต้องทำผลงานแล้วก็ทำเกมอย่างไรในการเล่นในช่วงนี้เพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายแค่เป็นเจ้าอาเซียนนะครับหรือชนะเลิศซีเกมไม่ใช่ครับเป้าหมายเราคืออันดับต้นๆของเอเชียและทะลุเข้าไปรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกให้ได้ คำนี้ไม่ค่อยมีคนพูดหรอกครับ แต่อิชิพูดมานานแล้วนะครับผมบอกไว้เลยครับอิชิบอกว่าการทำหน้าที่ของเขาครั้งนี้นะในปีนี้เนี่ย จุดหมายของเขาก็คือการพาทีมฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกครับ มันอยู่ในแผนงานเขาอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราพูดกันภายในพูดไม่ใช่ให้เหลืองนะ พูดไม่ใช่ให้เหลืองหรือพูดไม่ใช่ว่าพูดเราเกินตัวอะไรแต่เราต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายเหล่านี้เราต้องนิ่งๆฮะ เราคิดอยู่ในใจเรานี่แหละให้ทราบร่วมกัน ว่าเป้าหมายเราใหญ่พอสมควรแล้วต้องไปให้ถึง แต่ถ้าไปไม่ได้นะเราก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าเราทำให้ดีที่สุดแล้วเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเราเล่นตามเกมเราแล้วนะครับ ดังนั้นครับ เป้าหมายต่างๆของทีมชาติไทยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับเขาเรียกว่าโรดแมพนี่แหละ เป้าหมายสำคัญเนี่ยเราต้องไปให้ถึงครับแล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีนณกรุงปักกิ่งนะครับ ได้เดินทางมา เลี้ยงอาหารนะครับนักเตะทีมชาติไทยนะครับก็ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทย วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ทีมชาติไทยจะต้องลงทำการแข่งขันแมตช์สำคัญแล้ว วันพรุ่งนี้นะครับจะทำการแข่งขันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทำการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี แล้วก็มีลิงก์การถ่ายทอดมายัง Facebook นะครับแฟนเพจช้างศึกฟุตบอลไทยนะครับสามารถเปิดรับชมกันได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ดูกันได้เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับอาจจะเริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่ 6:30 นนะครับ 18:30 น.แล้วเริ่ม kick off กันในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ครั้งนี้มันจะเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะเท่าที่ผมมองดูแล้วเนี่ย มันจะเป็นบทพิสูจน์เส้นทางของทีมชาติไทยนะครับที่รวมตัวกันในเล่นในระบบนี้นะครับซึ่งระบบนี้จะว่าเป็น Japan Way ก็ใช่ครับจะว่าไม่เชิงก็ใช่ เพราะว่าระบบนี้มันเป็นระบบที่พูดยากครับมันเป็นระบบที่สืบทอดนะสืบทอดมาทางการเล่นการสร้าง academy มามันเป็นปรัชญาฟุตบอลที่เป็นปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสปิริตเรื่องระเบียบวินัยนะครับแล้วก็เรื่อง การเล่นเพื่อที่จะ ทำเกมตามแผนการเล่นของโค้ช แล้วก็ให้ความสำคัญกับความเป็นทีมชาติ สูงกว่ายิ่งกว่าตัวบุคคล นะครับมันเป็นระบบนี้มาตลอด เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะตั้งแต่เอเชียนคัพมาจนถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าเราเจอกับทีมชาติใดแล้ว นักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์เราเนี่ย นะครับจะเล่นตามแผนการเล่นตลอด นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นการเล่นที่จืดชืดนะครับไม่ดุดันไม่ มันเหมือนเดิม แต่ความจริงแล้วนะครับ ทีมที่เราเจอที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่คีร์กิสถานโอมานนะครับซาอุดิอาระเบียอุซเบกิสถานจนมาถึงเกาหลีใต้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นทีมระดับเอเชียนะครับในระดับกลางถึงระดับสูงทั้งสิ้นครับระดับท็อปเลยนะ ที่เราเจอมาเนี่ย ดังนั้นครับ เราเจอมามรสุมครั้งนี้ที่อิชิเข้ามายังไม่เคยเจอทีมอ่อนเลย เจอทีมระดับเอเชียทั้งสิ้นครับ แต่เราก็ยังสามารถทำ ranking เราขึ้นมาได้ถึง12อันดับ ผลสกอร์เราถึงแม้ว่าเราจะชนะไม่เยอะแต่เราก็ไม่แพ้ครับ เรายังทำเกาะ กลุ่มไม่ได้ตลอด นะครับจนถึงวันนี้นะ ถึงแม้เราจะพลาดท่าแพ้ทีมชาติจีนไปในยุคของมาโน่โพกิ้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แต่เราก็ยังสามารถเกาะกลุ่มกัน ที่มีความหวังมาได้เราอย่าลืมนะครับเราสามารถบุกไปเสมอเกาหลีใต้ได้ถึงบ้านนะครับ นี่เป็นผลงานชิ้นเอกเลยนะ ซึ่งมันสามารถกู้สถานการณ์เรากลับคืนมาได้ให้เรามีความหวังในวันนี้ครับ ในการที่พบกับจีนวันพรุ่งนี้ถ้าเราไม่เสมอเกาหลีมานี่แย่เลยครับ อาการหนักเลยครับ เพราะฉะนั้นแมตช์ที่เราแพ้เมื่อปีที่แล้วจะเป็นแมตช์ที่สาหัสอย่างยิ่งนะ บางคนอาจคิดว่าแพ้จีนแมตช์เดียวไม่เป็นไรหรอกที่จริงไม่ใช่ครับเพราะว่าจีนคือคู่แข่งของเราครับในสายนี้ที่จะเข้ารอบ เราไปแพ้เขาไม่ได้เลยแล้วเราไปพลาดท่าแพ้เขาอะ มันโชคดีมากขนาดไหนที่เราสามารถไปเสมอเกาหลีได้มาแมตช์หนึ่ง นะครับต้องถือว่าเป็นผลงานของอิชินะครับ ต้องถือว่าเป็นผลงานของนักเตะทีมนี้เป็นผลงานของนักเตะนี่แหละครับที่เล่นไม่ค่อยฉูดฉาดนะครับที่ไม่ค่อยหวือหวานี่แหละ เราทำได้ครับ แล้ววันนี้เนี่ยการวัดดวงกับทีมชาติจีนที่สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียมเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นผลต่อเนื่องมาครับที่มันกดดันทำให้เราจะต้องเอาชนะจีนให้ได้ สิ่งกดดันเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่กดดันนักเตะเรา เพราะว่าตอนนี้ passion นักเตะเราเนี่ยสบายๆครับเพราะว่าเรามาตามแผนการเล่น ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนมั่นใจที่มั่นใจเพราะว่าฝีเท้านักเตะเราดีฮะ แท็กติกต่างๆที่อิชิลงให้นะครับก็น่าจะดี และที่สำคัญคือ basic ฟุตบอลเราผมคิดว่าดีดีนะครับไม่แพ้จีนแน่นอน กำลังใจเราต้องเต็มเปี่ยมเท่านั้นครับตัวนี้แหละจุดสำคัญเพราะว่าเราต้องแข่ง ในสนามเส้นหยางเนี่ยซึ่งมีผู้ชมมากกว่า 60,000 คนนะ ผมคิดประมาณ 60,000 คนได้พวกนี้เต็มความจุ แต่ทีนี้นะครับโควต้าที่เขาให้เรามาแค่ไม่ถึงพันครับประมาณ 600-700 ที่นั่งเนี่ย ถือว่าจีนเนี่ยทำทุกอย่างจริงๆนะครับที่จะเอาชนะทีมชาติไทย ตัดทอนกำลังใจทีมชาติไทยเนี่ย ปกติแล้วโควต้าก็น่าจะได้สัก 3,000 ถึง 5-6,000 ที่นั่งนะครับสำหรับ ทีมเยือนแต่เขาให้เราแค่600ที่นั่งครับ ไม่เป็นไรครับ600ที่นั่งก็600ที่นั่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่หัวใจ11ดวงอยู่ในสนามมากกว่าครับ หัวใจ11ดวงเนี่ย มันก็เหมือนว่า มีผู้ชมกว่า10ล้านคนนะครับของประเทศไทยที่ให้กำลังใจเขาอยู่ รวมทั้งเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ฟังรายการเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกองเชียร์เป็นครอบครัวฟุตบอลของเราเนี่ย ส่งกำลังใจทีมชาติไทยเต็มที่ครับในการบดขยี้จีนในวันพรุ่งนี้ จะแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เป้าหมายเราคือ3แต้มครับในวันพรุ่งนี้ครับ